โอเคครับ ขอกราบสวัสดีเช้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้อาจจะเห็นผมแปลกๆหน่อยนะครับ วันนี้นะครับ ฉลอง สี่สิบ ซับนะครับ เดี๋ยวให้สักร้อยซับก่อนนะครับ จะแจกบัตรกาลีนาครับ ที่เห็น ที่เห็นคลิปแบบผมแบบกระโปกกระโปกอะไรประมาณนี้คุณคิดผิดเหรอครับ ผมคือแบบ ผมก็ตัดต่อได้ แต่ผมแบบขี้เกียจตัดต่อไง แล้วผมก็จะ อ๋อผมก็จะมาแบบ รีวิวโต๊ะแคสเกมนะครับ ว่าผมใช้อะไร แบบถ่ายบ้างอะครับแบบ โอ้โห ทุกคนคงได้เห็นแล้วนะครับ เห็นแบบอุปกรณ์ที่ผมเคยรีวิวไปก่อนแล้วนะครับ ที่แบบ อะไรประมาณเนี้ย แล้วผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ คุณก็เห็นอะไรไหมครับ นี่นะครับคือโต๊ะแคสเกม เอ้ยไม่คือโต๊ะเล่นเกมธรรมดาเนี่ยนะครับ อันนี้ก็โดนไล่ออกจากบ้านนะครับ เลยมานะเลยมานอนตรงนี้นะครับ เนี่ยโต๊ะสำหรับดีเจนะครับอ๋อมาเดบ้าเอ้ยลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์นี่นะครับ ดู อันนี้ก็คือโต๊ะสำหรับที่นั่งสำหรับดีเจนะครับเนี่ยลำโพง อันนี้คือลำโพง อันนี้โทรทัศน์กระจอกกระจอกนะครับ นี่ อันนี้คือลำโพงตัวนี้เลยนะครับไอ้นี่ก็โทรทัศน์โง่ๆนะครับ เอามาตั้งเฉยๆนะครับ ไม่ได้เอามาดูอะไรหรอกครับ ตั้งแบบเอามาเท่ๆเฉยๆครับ พวกนี้ก็เชื่อมกับโทรศัพท์ต่อเปิดเพลงอะไรอ่ะ อันนี้ไว้สำหรับแบบ อันนี้ไว้สำหรับแบบเพิ่มบีทไม่เพิ่มเบสเพิ่มความดังของเสียงเพิ่ม แบบเสียงอะไรประมาณเนี้ย เพิ่มเสียงเพิ่มเบสเพิ่ม อะไรเพิ่มเสียงคนร้องอะไรประมาณเนี้ย ใช้ตัวนี้เลยนะครับสำหรับแบบผ่อนเสียงอะ่ะ ตัวเนี้ยดี ติดกับลำโพงตัวเนี้ย ส่วน โอ้โห นี่ดูไรดูไร <laughs> นี่นะครับ ก็ดูเลยนะครับ อันนี้คือคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดตัวพวกนี้ผมก็เคยรีวิวไปแล้ว ไอ้พวกนี้ผมผมมีตัวเดียวนะครับ เนี่ยมันมีมีมีอันนะครับ มันเป็นตัวเดียวกันเลยครับ แต่อันนี้มันเป็นของเด็กเด็กข้างบ้านนะครับ มันเอามาฝากไว้เนี่ยเมาส์ข้างบ้านเนี่ยมันเอามาทาสี นี่ส่วนของผมอยู่นี่นะครับ นี่ก็คืออุปกรณ์ที่ผมแบบ บางตัวก็เคยรีวิวไปแล้ว แต่บางตัวก็ไม่เคยได้รีวิวนะครับ อย่างเช่น นี่ แล้วก็ลำโพงบลูทูธแล้วก็ ไมค์เออ ไมค์ไม่จำเป็นหรอกครับ ที่จะรีวิวอะแต่ก็มันรีวิวได้ แล้วก็จอยเกมนะครับ นี่นะครับ แล้วก็หูฟังนะครับ ก็ แล้วแล้วก็ไมค์นะครับตัวเนี้ยแต่ผมก็ไม่ได้ใช้แล้วแหละมัน มันก็ใช้ดีอยู่นะแต่ นี่อันนี้ก็คือขาตั้งนะครับ ขาตั้งกล้องอะไรประมาณเนี้ย ส่วนนี้ก็คือสาย โอ ที จี นะครับ ไว้สำหรับต่อกับโทรศัพท์ อะไรประมาณเนี้ย ต่อใช้กับโทรศัพท์นี่ก็ อุปกรณ์คร่าวๆก็มีประมาณนี้แหละครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนี่ส่วนนี่คือคีย์บอร์ด คีย์บอร์ด พายแม็กนะครับ นี่อันนี้ก็ เมาส์นะครับ ฟรีวอปนะครับ ฟรีวอป เมาส์หมาป่าอะไรนี่แหละครับเมาส์ฟรีวอปนะครับ ฟรีวอป นี่นะครับมันเป็นเมาส์ไร้สายนะครับ สีไฟก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ มันไม่ใช่ตอนกลางคืนครับสีมันถูกบดบังไปหมดแล้วอันนี้ก็ Pimax เหมือนกันนะครับคีย์บอร์ด Pimax ไว้สำหรับแบบทำงานอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็แอร์หูฟังอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ยังไม่เคยรีวิวนะครับส่วนหูฟังตัวนี้ไม่ส่วนแอร์ตัวนี้เคยรีวิวไปละ อันนี้ก็โทรศัพท์ผม ประมาณนี้ เอ้าโทรศัพท์กูตก นี่นะครับอันนี้แผ่นรองเมาส์นะครับ อันนี้ก็คอมนะครับ นี่นะฮะอันนี้คอมกระปุกกระปุกเลยนะครับอันนี้ก็ จอโง่ๆครับ จอแบบโง่ๆอันนี้ก็ที่นอนโง่ๆอันนี้ก็ อะไรก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็หมอน นี่ครับ อ๋ออันนี้ก็ลืมรีวิวเลยแว่นแว่นตาสามมิติ ลองใส่กับโทรศัพท์ดูดิ โอ้โหฝุ่นเยอะ ฝุ่น ต้องไปต้องต้องไปล้างแว่นแล้วครับแม่ง ฝุ่นเยอะเกิน ก็เกินไป แม่งอันนี้โทรทัศน์รุ่น เอส เค จี นะครับก็เออคุณ นี่ ก็ดูดูไว้เลยนะครับ อุปกรณ์ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิวก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับถึงจะแบบรีวิวน้อยๆอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็ไม่ได้รีวิวเยอะเพราะว่า ฉลองสี่สิบซับเฉยๆครับเพราะว่าแบบ ผมลงไปแค่ห้าคลิปมันผู้ติดตามก็ถือว่าดีเลยทีเดียวถ้าผิดจากช่องเก่าผมนะครับลงเป็นร้อยคลิปผู้ผู้ติดตามแม่งแค่ร้อยกว่าคนเองลงไปสองร้อยกว่าคลิปละทั้งหมดอะช่องเก่าผมผมผมตัดสินใจไม่ลงช่องนั้นอีกแล้วไอช่อง ที่ ร้อยกว่าคนอะผมผมไม่ลงแม่งมาละแม่งปล่อยทิ้งไปเลยช่องนั้นอะ เพราะว่า เออคือผมแบบให้เพื่อนไปแล้วไงช่องนั้นอะ ผมก็เลยแบบ เอาช่องนี้มาดีกว่าครับใช้ช่องนี้เลยสำหรับการรีวิวของแต่ถ้าใครอยากดูผมเล่นเกม ไปติดตามช่อง L O U I F F นะครับไป ดูกันได้เลยครับ ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการเล่นเกมในช่องนั้นเลยนะครับ ไฮไลท์ Free Fire อะไรประมาณเนี้ย ผมก็จะทำในช่องนั้นเลยแล้วใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ